คันนี้ก็เป็น Fortuner เข้ามาใหม่นะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ รถเป็นปี 2010.11 นะครับ เลขไมล์ 115,000 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 2.7 ตัว V นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเบนซินล้วนเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส นะครับ รถสวยๆนะครับ ทะเบียน 8848 นะครับ คันนี้นะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใครอยากได้รถ 7 ที่นั่งนะครับ ผ่อน 8 9,000 ก็คันนี้เลยนะครับ จะดีจะเด็ดยังไง เดี๋ยวไปชมในคลิปเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว PPV นะครับของค่าย Toyota นั่นเองนะครับ ใครเห็นหน้าก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ คันนี้คือ Toyota Fortuner นะครับ โฉมหน้ายักษ์นะครับ แต่ตัวรถนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็น 2.7V นะครับ เป็นตัวเบนซินล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวรถเป็นปี 2010.11 นะครับ เลขไมล์ 115,000 กิโลนะครับ รถราคาเพียง 430,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะ 430,000 บาท ลูกค้าได้รถ 7 ที่นั่งนะครับ ผ่อน 8 9,000 คันนี้ไปใช้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครเห็นคลิปนี้นะครับ ก็สามารถจองรถทางออนไลน์ได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาก่อนนะว่ารถยังอยู่ไหมนะครับ คันนี้เราก็มีการตกแต่งล้อแม็กขอบ 20 6 ก้านให้นะ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ยางใหม่นะเป็นดันลอปดอกท่วมๆเลยนะครับ รถสวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ซึ่งเป็นรถ 7 ที่นั่งที่ต้องบอกว่าราคาประหยัดสุดๆเลยนะครับ 430,000 บาท ลูกค้าได้รถครอบครัวนะ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ถ้าใครอยากเอาไปติดแก๊สก็ไปติดได้นะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 2.7 VVTi นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าเป็นของหน้ายักษ์ตรงรุ่นนะครับ รถสวยๆนะ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะครับ นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทาแบบทองๆนะครับ ตัดด้วยโลโก้นะครับโตโยต้า นะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีชุดสเกิร์ตด้านล่างมาให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ รถสวยมากๆเลยสีเงาแวบเลยนะครับ คันนี้ตัวรถเป็นสีดำนะ 2.7 เบนซินนะ เป็นเครื่อง VVTi นะครับ นะคือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะสำเกี่ยวกับตัว Fortuner 2.7 ว่ามีไหมนะครับ วันนี้นะครับทอโต้เข้ามาแล้วนะครับ ทะเบียนก็สวยนะครับ รถก็สวยนะครับ อันนี้เป็น 2.7 เบนซิน ราคา 430,000 ไมล์ 115,000 กิโลนะครับ ตัวรถได้เป็น 7 ที่นั่งสวยๆ เดิมๆนะครับ มีชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ เห็นไหมฮะด้านหลัง นะครับ รวมถึง diffuser นะครับ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ แล้วก็มี rack หลังคา roll bar ให้เรียบร้อยนะครับ คือผมมองว่ามันคุ้มมากๆนะครับ ในราคา 430,000นะ ถ้าลูกค้าไปซื้อรถเก๋งหรือรถอะไรนะครับ มันก็ไปได้น้อย แต่ถ้าซื้อคันนี้ก็จบนะครับ ก็ต้อง ยอมรับนิดนึงว่ามันเป็นเครื่องเบนซินนะครับ แต่เรื่องการใช้งานก็ต้องบอกว่ามันจะไปแบบนุ่มๆ เงียบๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2007 นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบก็เอาไปเปลี่ยนเป็นเครื่อง UZ U อะไรก็ได้นะครับ หรือเอาไปติดแก๊สก่อนอย่างแรกนะครับ จะใช้งานแบบคุ้มค่ามากเลย นะครับ ตัวเบาะภายในก็เป็นสีเบจนะครับ เป็นสีเบจสวยๆสะอาดๆแบบนี้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเป็นสีเบจหมดเลยนะครับ ตัวเบาะเราก็บิ้วใหม่ นะครับเพราะว่ารถปี 10.11 จะให้คงสภาพแบบนี้มันก็คงไม่ใช่เนาะนะครับ อันนี้ก็แจ้งกันตรงๆนะครับ แต่เราการันตีก็คือตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับเป็นองค์เม็ดอาร์คอะไรเดิมอยู่ครบหมดนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆสำหรับคันนี้นะ 2.7 เบนซิน นะครับ เป็นเครื่องยนต์ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ คนหาเยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนอ่ะอาจจะเอาไปวิ่งงานนะครับจะเอาไปวิ่งงานนะพอจะเอาไปวิ่งงานอ่ะ ซึ่งมันก็คุ้มสำหรับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซิน นะครับ นะส่วนใหญ่เขาก็เอาไปติดแก๊สกันนะครับ นี่เลยสวยๆเบาะเป็นสีเบจ นะครับคอนโซลเป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีเบจ นะครับหน้าจอเป็น touch screen นะครับ Android นะแอร์เป็นระบบออโต้ นะครับ ใช้งานง่ายนะ มีปุ่มเปิดแอร์หลังนะครับ มี parking sensor นะครับ มีเกียร์อัตโนมัตินะครับ3 speed นะ มีเกียร์3 speed แล้วก็มีเกียร์2แล้วก็เกียร์ low นะครับ ซึ่งราคา 430,000 บาทเนี่ย มันสามารถ ไม่จริงๆ มันแทบจะยากมากเลยนะกับการซื้อรถครอบครัวในราคานี้ นะครับ นะรถต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ว่ารถสวยรถเดิมนะครับเป็นยังไงนะคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะ ภายในเป็นสีเบจตัดด้วยลายไม้ นะครับ ราคา 430 นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นแบบความสว่างหน้าเรือนไมล์อะไรต่างๆนะพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ ซ้ายขวา นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดตัวนี้เป็น manual นะ รถมันปีต่ำเนาะนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 115,313 กิโลนะครับ กับ Toyota Fortuner โฉมนี้นะ มีจอ Android นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ USB นะครับ ได้หมดเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องกับฝาท้ายให้ดูนะครับ นะรถสวยเดิมเลยคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ ลูกค้าจะได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ จากผมเนสออโต้ไป นะครับ คือถ้าเป็นผมอ่ะ ผมก็ไม่คิดเยอะเลยนะ ถ้าเป็นแบบราคาเท่านี้นะครับ 430,000นะได้7ที่นั่ง นะครับ สวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับเบาะแถวหลังนะครับพับขึ้นได้นะ เดี๋ยวเราปรับสภาพนะฟอกแล้วก็ทำสปาให้ใหม่ นะครับ ตัวนี้นะครับโครงสร้างก็เดิมๆสวยๆนะครับ เหมือนที่ผมเคยแจ้งนะครับ ก็ดูง่ายๆดูนี่ดูนี่นะครับ แล้วก็ดูด้านบนตรงนี้นะครับสองจุดเดิมหัวน็อตเดิม นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ รถสวยๆ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครนะครับที่สนใจในตัว Toyota Fortuner แบบ ขับง่ายขับสบายเครื่องเงียบนะครับ ก็ดูเป็นตัวเบนซินนะ จริงๆ ตัวที่เป็น All New ก็มีนะครับเบนซินนะ แต่ว่ามีน้อยนะครับ ตัวที่เป็น All New ก็มีเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน แต่ว่ามีน้อย นะครับ มันก็จะเป็นคนใช้เฉพาะกลุ่มเนาะที่แบบชอบรถแบบประเภทที่ไม่เหมือนกันนะครับ หลายคนก็จะมีความเชื่อแตกต่างกันว่าแบบถ้าเป็นรถใหญ่ดูเป็นเกียร์ธรรมดาไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตก็มีการแกะมาบ้างนะครับ เพราะก็ตามอายุรถนะครับ รถปี 10.11 นะครับ เรื่อง maintenance ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่โครงสร้างเดิมนะครับ รถสวยๆนะครับ ขาล็อกไฟหน้าไม่มีหักนะครับ คันตรงคันหน้าตัวตอกเดิมอยู่ครบนะครับ แต่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่รู้เสียงเป็นแบบไหนนะ แต่น่าจะไม่เหมือนเสียง10ล้อแน่นอนนะครับ แต่แดดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ แผ่นพงแผ่นเพจเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์เบนซินหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนดีเซลนะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับ ฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงโตโยต้าแท้เลยคันนี้นะครับ ขออภัยนะผมไม่ได้ค้ำฝากระโปรงนะ เพราะว่ามันยกไม่ค่อยไหววันนี้ถ่ายไปค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะครับ <laughs> น่าจะหมดแรงกันแล้วนะครับ เพื่อ FC เลยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้แล้วสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาเลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนทอโต้กับ Toyota Fortuner 2.7V VVTi นะครับปี 2010.11 เลขไมล์ 115,000 นะครับนะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินรถครอบครัว 7 ที่นั่งซื้อในราคา 430,000 บาทนะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ ได้แน่นอนนะครับเอาประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ